สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีเนาะ ได้ไปเที่ยวที่ ลานธรรมอรหันตาหน่อแก้วฟ้าโพธิญาณนะครับที่อำเภอคง หรือว่าคำชะโนดอำเภอคงนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ใหม่นะครับ ที่อยากมาแนะนำให้กับผู้ที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยว หรือว่าผู้ที่ชื่นชอบ เกี่ยวกับการแสวงหาโชคลาภแสวงหาสิ่งที่เป็นสิริมงคลสำหรับชีวิตในการทำงานในการดำรงชีวิตก็ ที่นี่ไม่น่าพลาดนะครับ อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจ พอเราเดินเข้ามาในบริเวณเราก็จะพบกับบ่อน้ำที่อยู่ฝั่งทางขวามือนะครับ ฝั่งทางขวามือของเราก็ เป็นทางเข้าพอดีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีป้ายโฆษณา มีป้ายบอก สื่อต่างๆสำหรับผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ลานธรรมนะครับ ตรงนี้กล้องแพนเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งทางขวามือก็จะเป็นพระท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นที่สำหรับที่ ให้เรากราบสักการะบูชาขอพร ขออะไรก็ แล้วแต่ที่เราจะมาขอกันนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวสำหรับนักแสวงบุญนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงไฮไลท์ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ จะเป็นถ้ำหรือว่าเป็นอุโมงค์เป็นลานถ้ำนะครับ ขวามือ มองเห็นไกลๆนั้นก็จะเป็นเหมือนปราสาทเป็นเมืองเก่าตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทั้งหมดอาณาบริเวณนี้ก็คือลานธรรม อรหันตาหน่อแก้วฟ้าโพธิญาณนะครับ กล้องแผนตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนเมืองพิมายเนาะตรงนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศ ตรงนี้ก็จะเป็น ช้างเอราวัณส่วนเห็นไกลๆนั้นก็เป็น พระศรีสัตนานาคราชนะครับพระศรีสัตนานาคราชน่าจะเป็นลานธรรมอีกตัวหนึ่งที่สำหรับให้เรา กราบสักการะบูชานะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าไปในบริเวณนี้ หลังจากนี้ก็ได้เข้ามานะครับพาครอบครัวเข้ามาข้างในบริเวณภายในถ้ำหรือว่าภายใน ลานธรรมตรงนี้นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นปู่ฤาษีนะครับปู่ฤาษี ทางครอบครัวแล้วก็ภรรยาผมก็ได้แวะ ไหว้สักการะ ปู่ฤาษีนะครับ โอเคผมก็ พาหลานๆมาด้วยนะครับ น้องปันปัน <laughs> พาหลานๆมาด้วย ก็ได้ แวะสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็จะออกมาก่อนเพื่อมาถ่ายทำวิดีโอนะครับ เพื่อให้ ผู้ติดตาม ได้รับชมแล้วก็ฟังเสียงบรรยายไปด้วยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น รูปเหมือนรูปปั้นพระอรหันต์เทพยดาหรือว่า องค์ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าเราเครื่องไหว้สักการะนะครับ เราจะใส่เท่าไหร่แล้วแต่เราบูชานะครับ ไม่บังคับกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถัดเข้ามาข้างในก็จะเป็น รูปปั้นเสมือนพระอรหันต์ต่างๆ ที่อยู่ในประเทศไทยเรานะครับ หลวงปู่มั่น หลวงปู่ ฤาษีต่างๆนะครับ เทพองค์ต่างๆ พญานาคที่อยู่ตรงกลางก็มีนะครับ ให้เราไหว้สักการะนะครับ โอเคนะครับ ก็แนะนำได้นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาก็แวะเข้ามาได้นะครับ ข้างในนี้ก็สวยงามวิจิตรเลยทีเดียวนะครับกำลังปรับปรุงอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็สามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้ เปิดเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ อันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาแนะนำนะครับ เข้ามาทักทายกัน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนบ่อน้ำทิพย์เนาะ เป็นบ่อน้ำของ พญานาคนะครับ <coughs> ส่วนทางซ้ายมือที่เห็นทางออกมานี้จะเป็นทางออกนะครับ ส่วนทางขวามือ ก็จะเป็นที่แวะสักการะ รูปปั้นเสมือน ของ พระพุทธเจ้านะครับอันนี้ผมเดินเลยมาก่อนนะครับผมเดินเลยมาก่อนมาสำรวจก่อนว่า ทางตรงนี้มันทะลุไปถึงไหนได้ อันนี้เป็นรูปปั้นของหลวงปู่มั่นนะครับ ตรงนี้ก็จะมามีรูปปั้นของ พระอาจารย์ต่างๆนะครับ ที่เราเคารพสักการะกันในประเทศไทยเรา ตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนขุมทรัพย์ของพญานาคนะครับ ทรัพย์ของพญานาค ก็เดินเลยมาก่อน มาเซอร์เวย์ก่อนทางครอบครัวแล้วก็ผมก็เดินกลับมานะครับ นี่เป็นการมาบรรยายที่หลังนะครับ บรรยาย เพื่อความชัดเจนเราไปสำรวจเที่ยวท่องเที่ยวเนาะแล้วก็มาบรรยายให้ฟังนะครับ นี่คือภายในอาณาบริเวณของ ลานธรรมนะครับ อรหันตา หน่อแก้วฟ้าโพธิญาณนะครับ ภายในอุโมงค์ภายในถ้ำ ที่เป็นลานธรรมะ ให้คนเข้ามาเยี่ยมชม ให้คนเข้ามากราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับชีวิตและครอบครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปฐมก็คือองค์แรกเนาะที่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ในรอบจักรวาลนะครับ ในรอบอะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แวะชมอยู่สักพักหนึ่งก็ค่อยออกไปนะครับ เดี๋ยวให้ผู้ชมเพลิดเพลินไปกับการชมวิดีโอนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมสักการะ รูปเหมือนขององค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมเสร็จแล้วก็เดินต่อมายังจุดที่ผมได้เกริ่นนำมาก่อนแล้วนะครับว่าตรงนี้ จะเป็นคลังมหาสมบัติของ พญาอันตนานาคราชนะครับตรงนี้ก็ เป็นทางออกถ้ำพอดีเป็นทางออกลานถ้ำตรงนี้พอดีนะครับ ก็จะให้เราเจอ ความอัศจรรย์ความน่าประทับใจเนาะหลายๆท่านก็ประทับใจมาท่องเที่ยวที่นี่นักท่องเที่ยวก็ มีพอสมควรนะครับแต่ ทางผู้ดูแลก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์อยู่นะครับสำหรับ ลานธรรมตรงนี้เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ก็อยากให้คนมาช่วยกันทำนุบำรุงนะครับ <coughs> อยู่ในเขตอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่ เป็นนัก เสี่ยงโชคนักแสวงบุญประมาณนี้นะครับ สายมูเนาะพูดง่ายๆ <laughs> สายมูก็แนะนำมาได้นะครับนี่เป็นครอบครัวนะครับรูปครอบครัวผมเลย
เขาเรียกคลังมหาสมบัติพญานาค พญานาคราช
โอเคครับก็เดินต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะพบกับ วิมายะประมาณว่า เป็นรูปของ รูปเหมือนสมเด็จพระชัยวรมันที่7นะครับพระชัยวรมันที่7เป็นผู้ ก่อสร้างเมืองพิมายนะครับในเขตโคราชนครราชสีมาของเรานะครับ
สมเด็จเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
สมเด็จพระชัยวรมันที่7 เป็นรูปเหมือนท่านนะครับ โอเคก็จะเดินต่อมาเรื่อยๆก็พบกับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็จะประดิษฐานอยู่ณตรงนี้นะครับจุดนี้ก็ให้นั่งสักการะบูชานั่ง ไหว้ได้อันนี้เป็นหลานนะครับ หนูเข้าไปจับ ป้ายล้มนะครับ <laughs> น้องก็เดินออกมา ก็ไปเที่ยวกับครอบครัวครับแนะนำได้นะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวใหม่ ของทางนครราชสีมานะครับ ลานธรรมนะครับ ลานธรรมอรหันตาหน่อแก้วฟ้าโพธิญาณนะครับ หลังจากตรงนี้ผม แวะสักการะพระบรมสารีริกธาตุแป๊บหนึ่งก็ได้เดินออกมานะครับ แผนกล้องไปเรื่อยๆ
พระอัฐิธาตุพระบรมสารีริกธาตุ
กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับต้องขออภัยสำหรับผู้ที่เคยชมวิดีโออย่างชัดๆวันนี้ใช้มือถือ ถ่าย ธรรมดาธรรมดานะครับ อาจจะไม่ชัดดีเท่าไหร่ก็เดี๋ยวก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ สำหรับการท่องเที่ยวนี้เดี๋ยวให้ผู้ชม รับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ
แม่นางนาคีเนี่ย
เรามีโชคมีลาภ
<laughs> งามทำงามดีเนาะ
ขา
ก็สวยงามนะครับ ก็เดินออกมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้เดินออกมาจาก ถ้ำหรือว่าอุโมงค์ตรงนี้แล้วนะครับ ออกมาภายนอกก็จะไปเจอลานกว้างที่อยู่ข้างหน้านะครับ
ยืนตรงนี้แล้วค่อยถ่ายรูป
ลานกว้างเลย ตรงนี้ก็เป็นย้อนมาจุดเดิมนะครับ
คือป้ายคำชะโนดเมืองคงโคราชนะครับ เมืองคงโคราช
ตรงนี้ก็จะมีป้ายใหญ่ๆเนาะอย่างที่ผมได้พูดในวิดีโอไปแล้วนะครับว่าเป็นป้าย
มีพญานาคสวยมาก
คำชะโนดเมืองคงคำชะโนดคงโคราชนะครับ
มี
ส่วนมุมนู้นก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งได้
ที่สักการะ หลายจุดนะครับ
สักการะไปแล้วขอพรท่านไปแล้วนี่เป็นลานพระอนันตนาคราชนะครับ
ปู่พญาอนันตนาคราชก็อยู่ตรงนี้
ก็ ใครที่สนใจมาได้ครับไม่ไกลมากจากตัวเมืองโคราชนะครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
วิ่งเส้น
จุดบูชาท้าวเวสสุวรรณ
โคราชขอนแก่นแล้วก็มาเลี้ยวตรงแยกบ้านวัดเลี้ยวซ้ายเข้าไป
ตรงนี้ก็จะเป็น
นะครับ เส้นเมืองคงอันนี้คือ
อุโมงค์ ถ้ำเข้าไป
ข้างหน้าเลยจะได้เห็นชัดเจนนะครับ
พิพิธภัณฑ์ธรรมะต่างๆ
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมนะครับเป็นรูปปั้น รูปเหมือนก็ว่าได้นะ ทีนี้ก็จะพาเด็กๆมาทางมุมนี้ครับมุมวิมายะทางประหนึ่งว่าเราไป
ฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดที่บูชาพระพิฆเนศ
ปราสาท ขอมยุคเก่ายุคโบราณหรือว่า มาในเขตของพิมายก็ว่าได้นะครับ
กำลังก่อสร้างนะครับยังไม่เสร็จหลายจุด
ก็พยายามเดินมา
ผมว่าในอนาคตสวยแน่
กำลังปรับปรุงนะครับช่างก็กำลังทำงานก่อสร้างอะไรอยู่มุมนี้
นี่ก็จะเป็น คำชะโนด เป็น
มุมนี้ก็จะเป็นมุมของคำชะโนดนะครับจะเป็นรูป
ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาตรงนั้นก็จะเป็นหนองน้ำใหญ่
พญานาคของปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมานะครับมุมนี้นะครับเลยไปก็จะมีบ่อน้ำใหญ่ๆ
คำชะโนดเมืองคง
นะครับ
เปิดทุกวัน 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
คำชะโนดเมืองคงโคราชนะครับเปิดทุกวัน 8 โมงถึง 18 นาฬิกานะครับ เข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนการทำบุญการทำนุบำรุงก็แล้วแต่เราศรัทธาหยอดกล่องบริจาคไปอันนี้ก็จะมีร่มนะครับ
สวยงามนะครับแนะนำให้มาเที่ยวกัน
ทำบรรยากาศออกประมาณเหนือเหนือหน่อยนะครับ <laughs> ออกเหนือเหนือหน่อยนิดนึงนะครับ ก็มีร่มหรือว่าคนเหนือเขาเรียกจ้องเนาะคนอีสา
คำชะโนดเมืองคง
นก็เรียกจ้องเหมือนกันนะครับ
สู่ถ่ายรูปพ่อ
บ่อสร้างกลางจ้องประมาณนี้นะครับ
ถ่ายแล้วนี่
บรรยากาศเหนือๆก็พากันถ่ายรูปมุมนี้ครับ
ถ่ายแล้ว น่าสวยจังเลย คำชะโนดเมืองคง
ร้านทางซ้ายมือก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะครับขายของประเภทว่า
ปานปาน
สำหรับให้เราเช่าบูชาเนาะ
ฮะ
มีรูปพญานาคมีรูป กำไลแขนมีแหวนมีอะไรประมาณ
คือป้ายคำชะโนดเมืองคงโคราชนะครับ
ช่วงท้ายๆของวิดีโอชุดนี้นะครับก็
โคราช
ผมถ่ายทำได้ไม่เยอะนะครับก็ขอ ทำรีภาพตัวนี้อีกนิดหนึ่งก็แนะนำนะครับทุกๆท่านที่อยากมาเที่ยวนะครับช่วงท้ายๆของวิดีโอแล้วก็อยากแนะนำลานธรรมนะครับลานธรรมอรหันตา
มีพญานาคสวยมาก
หน่อแก้วฟ้าโพธิญาณนะครับหรือว่าคำชะโนดคงโคราชนะครับ
มี
แนะนำใครที่สนใจที่อยากมาท่องเที่ยวก็เชิญได้นะครับ
ที่สักการะ หลายจุด
ช่วงนี้ก็ขอให้ผู้ติดตามและผู้รับชมวิดีโอชุดนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ปู่พญาอนันตนาคราชก็อยู่ตรงนี้
ลานธรรมอรหันตาหน่อแก้วฟ้าโพธิญาณ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
นะครับก็รับชมวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ
ที่บูชาท้าวเวสสุวรรณ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรง
ฝั่งนี้ก็จะเป็น อุโมงค์
ขอบคุณครับ
เป็นถ้ำเข้าไปดู พิพิธภัณฑ์ธรรมะต่างๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดที่บูชาพระพิฆเนศนะครับ กำลังก่อสร้างนะครับยังไม่เสร็จหลายจุด ผมว่าในอนาคตสวยแน่จุดนี้ก็จะเป็นคำชะโนดเนาะ เป็น ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาตรงนั้นก็จะเป็นหนองน้ำที่ข้างหลัง ตรงกลาง คำชะโนดเมืองคง เปิดทุกวัน 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา สวยงามนะครับแนะนำให้มาเที่ยวกัน คำชะโนดเมืองคง สูตรถ่ายรูปทั่ว ถ่ายแล้วนี่ ถ่ายแล้ว น่าสวยจังเลย คำชะโนดเมืองคง ปานปาน ฮะ